พรุ่งนี้หลายโรงเรียนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเปิดเรียนเป็นวันแรกนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้สมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีข้อเสนอให้หน่วยงานความมั่นคงเพื่อรักษาความปลอดภัยครูและบุคลากรทางการศึกษาครับ มาตรการรักษาความปลอดภัยหลายโรงเรียนถูกเตรียมไว้ก่อนรับเปิดเทอมในสามจังหวัดภาคใต้นะครับ ที่โรงเรียนบ้านบางโงอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีคนงานเร่งสร้างกำแพงและรั้วกั้นรอบโรงเรียนกับติดตั้งไฟส่องสว่างรอบโรงเรียนเพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วโรงเรียนบ้านบางโงสูญเสียนางตติยารัตน์ช่วยแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนและนายสมศักดิ์ขวัญมาครูประจำโรงเรียนนะครับ ไม่ต่างจากครูที่โรงเรียนบ้านระแว้งอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีได้เตรียมอุปกรณ์การเรียนการสอนแต่ว่าสถานการณ์ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ทำให้ครูสองคนลาออกจึงขาดแคลนครูสอนวิชาภาษาไทยอังกฤษและคณิตศาสตร์ ก่อนหน้านี้มีข้อเสนอของสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ระบุขอให้มีกล้องวงจรปิดภายในโรงเรียนให้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเฉพาะภายในโรงเรียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนั้นยังขอให้โรงเรียนยกเลิกการเรียนการสอนที่เกินเวลาและหากเจ้าหน้าที่ตรวจค้นโรงเรียนในพื้นที่เหล่านั้นควรจะหยุดการเรียนการสอนเพื่อป้องกันผู้ก่อเหตุตอบโต้ รวมทั้งขอให้มีการประชุมมาตรการรักษาความปลอดภัยครูอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับ นายบุญสมทองศรีพรายประธานสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยอมรับว่าครูและบุคลากรทางการศึกษาวิตกกังวลกับสถานการณ์ความไม่สงบหลังจากช่วงที่ผ่านมามีรายงานเกิดเหตุเพิ่มขึ้น ทางด้านพันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้วางมาตรการป้องกันเหตุความรุนแรงสำหรับครูไว้สามระดับคือ หนึ่ง การรักษาความปลอดภัยระดับบุคคลต้องขอให้ครูระมัดระวังตัวเองเมื่ออยู่นอกเวลาทำงาน สอง การดูแลของชุมชนมุ่งเน้นไปที่อาคารสถานที่ของโรงเรียนและ สาม การดูแลความปลอดภัยระหว่างทางเป็นหน้าที่หลักของทหารต้องเดินไปรับส่งครูถึงบ้านแต่ว่าสิ่งที่กังวลก็คือการปฏิบัตินอกเหนือจากแผนเพราะว่าความเกรงใจของครูเมื่อต้องเดินทางไปทำธุระส่วนตัวจึงอาจจะตกเป็นเป้าหมายได้ครับ